ครับกับสวัสดีอีกครั้งนะครับกับสวัสดีท่านรองรณดลนะครับแล้วก็ รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ทางผู้บริหารประชาชาติธุรกิจเนี่ย เชิญให้เรียกว่าธนาคารที่เล็กที่สุดใน D10 Bank ของท่านรองนะครับได้มีโอกาสขึ้นมาแชร์เรียกว่าแชร์ความเชื่อ แชร์ข้อมูลแล้วก็แชร์สิ่งที่เราทำแล้วกันนะครับว่าที่ผ่านมาเนี่ย TTB ทำอะไรไปบ้าง ขอเริ่มจากตรงนี้ครับด้วยความบังเอิญนะครับไม่ได้ขโมย OR มานะครับเหมือนกันเลย empower นะครับ ทำไมถึงต้องเป็นคำว่า empower นะครับผมเชื่อว่าเรื่องความยั่งยืนเนี่ย มันทำคนเดียวไม่ได้แล้วก็ชอบมาก hashtag วันนี้นะครับ เปลี่ยนให้ทันโลก เราคุยกันเยอะมากเรื่องความยั่งยืนแล้วเรามักจะไปเชื่อมกับว่า เราอยากเห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันเหมือนเดิม เราอยากเห็นให้ สิ่งแวดล้อมเรายังดีเหมือนเดิมเราอยากเห็นอุณหภูมิโลกนี้ไม่เพิ่มขึ้นมันยังอยู่แบบนี้เหมือนเดิมนะครับเราอยากเห็นธุรกิจของเรายังเติบโตได้เหมือนเดิม เราเลยไปผูกกับเรื่องของการที่ว่า หรือเราไม่อยากเห็นการเปลี่ยนแปลง นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยความยั่งยืนเนี่ยมันคู่กับการเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนแปลงไม่มีทางเลยที่ เราจะมีความยั่งยืนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ใช่ทุกการเปลี่ยนแปลงจะนำไปสู่ความยั่งยืนเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันเป็นความท้าทายมากว่า เราจะต้องเปลี่ยนอะไรล่ะนะครับเพื่อให้ เกิดความยั่งยืนเพราะว่าโลกเปลี่ยนบริบทเปลี่ยน ก็เลยอยากที่จะเริ่มจากแชร์ข้อมูลนะครับ ว่าเราจะยั่งยืนได้ยังไงในเมื่อบริบทของโลกนี้เปลี่ยนไปและเปลี่ยนไปอย่างมากเลย อยากจะเริ่มโชว์จากภาพแรกก่อนนะครับตรงนี้ ถ้าเรามอง ตรงขวาบนแล้วกันนะครับที่เห็นว่า past peak ประเทศเหล่านี้ถ้าเราดูเป็นสองแกน แนวตั้งนะครับแนวตั้งเนี่ยก็คือ เรื่องของเงินเฟ้อ ทางขวาคือการเติบโตทางเศรษฐกิจ ถ้ามองด้านขวาบนเนี่ย ประเทศกลุ่มเหล่านั้นเนี่ยมีการเติบโตทางเศรษฐกิจแต่เงินเฟ้อก็เติบโตมาก กินหมด มุมซ้ายล่างคือประเทศที่เงินเฟ้อน้อยอย่างเราซึ่งก็ดีใจนะครับว่าช่วงนี้เงินเฟ้อลดลงทางธปท.ก็คงปวดหัวน้อยลงนิดหนึ่งแต่ก็ไม่รู้ว่าจะ อยู่ระดับต่ำอย่างนี้ได้ยาวนานแค่ไหนแต่สิ่งที่อยู่ระดับต่ำมายาวนานแล้วคือการเติบโตทางเศรษฐกิจของเรานะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเงินเฟ้อน้อยแต่เติบโตก็น้อยเน็ตกันก็คืออยู่กับที่ ลองดูประเทศที่เรียกว่า back on track นะครับก็คืออย่างเวียดนามหรืออินโดซึ่ง เขาเติบโตได้ชนะเงินเฟ้อเพราะฉะนั้นแล้วเขามีการเติบโตที่แท้จริง และอีกกลุ่มหนึ่งเลยซ้ายบนนะครับ อันนั้นคือกลุ่มซึ่งมี โอกาสที่จะเข้าสู่ recession คือกลุ่มประเทศยุโรป อย่างอังกฤษที่ ปวดหัวมากเพราะว่าเงินเฟ้อไม่หยุดเลยในขณะที่หารูปแบบการเติบโตไม่ค่อยจะเจอ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่หนึ่งก่อนคือประเทศคู่ค้าของเราเนี่ยอยู่ตรงไหนเพราะบริบทของแต่ละประเทศเปลี่ยนไป มิติต่อมาก็คือประเทศไทยเนี่ย เมื่อเช้าคุณหนุ่มก็พูดแล้วเรื่องของเทรนด์เรื่อง globalization ในอดีตนะครับโลกาภิวัตน์ ประเทศไทยเนี่ยได้อานิสงส์จากโลกาภิวัตน์เยอะมากในตลอด 20-30 ปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะการลงทุนจากญี่ปุ่นการย้ายฐานการผลิตต่างๆนานา แต่ถ้าเราดูเนี่ยอันนี้ก็ past peak แล้วหรือเปล่า เพราะว่าหลายประเทศเนี่ยหยิบยกนะครับเรื่อง ปากท้องเรื่องธุรกิจในประเทศแล้วเริ่มหันกลับมาถามว่า เราควรที่จะดึงหลายอย่างกลับมาที่ประเทศตัวเองไหมเราควรจะมีการกีดกันในรูปแบบต่างๆมากขึ้นไหมโดยเฉพาะเรื่องของ non tariff หรือเรื่องของการเอาเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับมาเป็นปัจจัยละในการขีดเส้นรูปแบบใหม่ว่าถ้าคุณไม่ผ่านเกณฑ์เรื่องสิ่งแวดล้อมเหล่านี้ผมไม่ซื้อของจากคุณนะ ดังนั้นแล้วเนี่ยนี่ก็คืออีกสิ่งที่เปลี่ยนไปว่าคู่ค้าของเราเนี่ย มีเกณฑ์ใหม่ๆที่เปลี่ยนนะครับ ตลาดที่เปลี่ยนไปประเทศไทยเนี่ยอยู่มากับการส่งออกค้ากับประเทศกลุ่มเดิมๆนะครับยุโรปอเมริกาจีนอาเซียน ลองดูภาพเนี่ยครับขวาล่างตรงนี้นะครับ ติดลบหัวทิ่มหมดเลย ในขณะที่คู่ค้ากลุ่มใหม่ๆอย่าง Middle East หรือแอฟริกาเนี่ย มีการเติบโตนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งแรกเลยคือเราจะยั่งยืนอย่างไรถ้าคู่ค้าของเราเปลี่ยนนะครับ เห็นได้ว่าส่งออกช่วงหลายเดือนที่ผ่านมาส่งไม่ค่อยดีเพราะว่าคู่ค้าที่เปลี่ยนไปเนี่ยเริ่มมีอาการนะครับ หน้าต่อไปนะครับ อันนี้ชัดเจน ท่านรองได้กล่าวแล้วเรื่องหนี้ครัวเรือนและมาตรการของแบงก์ชาติที่ออกมา ช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมาเราเติบโตมาได้เพราะเราอาศัย การบริโภคในประเทศนะครับ แต่การบริโภคในประเทศอันนี้ มันมาคู่กับหนี้ครัวเรือนมันมีการกู้เพื่อมาบริโภคขึ้นมาถึงจุดซึ่งเกิดความกังวลว่าเราอยู่ระดับ top ของโลกแล้วนะ มันจะไปได้อีกนานแค่ไหนนะครับทางธปท.ถึงมีมาตรการออกมาว่าเฮ้ยต้องมาดูแลกันแล้วล่ะเพราะว่าถ้าเรายังเติบโตโดยอาศัยการกู้เพื่อมาจับจ่ายเนี่ยมันไม่ยั่งยืนแน่นอนนะครับ ภาพต่อมาคือ แก่ นะครับอันนี้เราทราบดีอยู่แล้วว่าประชาชนคนไทยแก่ลง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยด้วยโครงสร้างสูงวัยที่เกิดขึ้นเนี่ย แรงงานก็มีโอกาสจะตกงานเพิ่มขึ้นนะครับ เพราะว่า ความสามารถทักษะไม่ได้ตอบตรงกับบริบทใหม่ของโลกที่เปลี่ยนไป ครับ ผมเริ่มจากคู่ค้าเปลี่ยน นะครับคู่ค้าเปลี่ยน คนไทย ลูกค้าของเราก็เปลี่ยนเพราะว่ามีหนี้ที่สูงขึ้น ลูกค้าของเราเปลี่ยนเพราะว่าแก่ลง แล้วลูกค้าของเราที่ นำเงินเข้ามาลงทุนในประเทศไทยเนี่ยเขาก็ต้องมองเรื่องของผลิตภาพแรงงาน นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งน่ากังวลว่าความยั่งยืนจะเกิดขึ้นได้อย่างไรถ้าผลิตภาพแรงงานของไทยเนี่ยก็ไม่ได้พัฒนา สูงขึ้นมากนักนะครับ ก็จะเป็นปัญหาของรายได้อีกเพราะว่าถ้าเราอยากเห็นรายได้ของคนไทยมากขึ้นแต่ผลิตภาพไม่มากขึ้น รายได้เขาก็ไม่เพิ่มขึ้นก็วนกลับมาเรื่องของการต้องกู้เพื่อมาจับจ่ายนะครับ ภาพต่อมานะครับเริ่มใกล้ตัวเราเข้ามาอีกนิดหนึ่งก็คือ ธุรกิจของเราเองล่ะ ถ้ามองขวาบนนะครับมองขวาบนอเมริกา มาจิ้นเยอะเติบโตดี ทำไมล่ะเพราะรูปแบบของธุรกิจเขาเนี่ยปรับตัวตลอดเวลาปรับตัวตลอดเวลาวิ่งหาธุรกิจที่มี margin นะครับและมี growth ล่าสุดค่ายยักษ์ใหญ่ tech ของอเมริกาก็ออกมาโปรโมทความสามารถของ AI กันทุกเจ้าเลย นั่นคือธุรกิจของเขานะครับซึ่งพวกเราก็ยินดีที่จะจ่าย margin เยอะมากนะครับ Apple Vision Pro มาเป็นแสนนะครับยินดีที่จะซื้อของเขาเขาก็จะมี growth มี margin ในขณะที่เราอยู่มุมล่างอีกแล้วนะครับก็คือธุรกิจของเราเนี่ย growth น้อย margin น้อย ความสามารถในการแข่งขันของเราค่อนข้างจะต่ำแล้วท้ายสุดเลยก็คือแล้ว SME ของเราก็ดูจะไม่ค่อยมีที่ยืน ก็ดีใจนะครับที่ทาง OR ก็มาแชร์ business model ให้ฟังว่าจะเป็น more inclusive จะดึงเอา SME เข้ามาอยู่ในภาพได้ยังไงคนตัวเล็กตัวน้อยเข้ามาอยู่ในภาพนี้ได้ยังไง อยากที่จะแสดง ภาพต่อไปครับอันนี้แชร์ภาพนี้ต่อหน้าแบงค์ชาติก็รู้สึกเขิน นะครับแต่ก็เตรียมมาแล้วดึงออกไม่ทันละนะครับ ภาพนี้ครับ14ล้านล้านไปไหน ถ้าเรามองดูเนี่ย ธนาคารเอาเงินฝากเข้ามาแล้วก็ปล่อยกู้ออกไปนะครับ6ล้านล้านเนี่ยไปที่ ธุรกิจขนาดใหญ่ ซึ่งสร้างประมาณ 40% ของ GDP นะครับ อีก3ล้านล้านเนี่ยไปทาง SME ซึ่งสร้างอีกประมาณสัก 30% ของ GDP แล้วอีก5ล้านล้านเนี่ยก็ปล่อยลงไปที่ครัวเรือนซึ่งเดี๋ยวลงมาดูกันต่อนะครับ ที่น่าสนใจก็คือ3ล้านล้านที่ปล่อยลงไปเนี่ย SME เนี่ยมีอยู่ประมาณ3ล้านกว่าบริษัท ซึ่งจ้างคนอยู่ประมาณ13ล้านคนในขณะที่6ล้านล้านที่ไป 10,000 กว่าบริษัทเนี่ย จ้างงานอยู่5ล้านคน นะครับ อันนี้คือโครงสร้างของประเทศไทย ลองคิดดูว่าถ้า3ล้านกว่าบริษัทเนี่ย แชร์เงิน3ล้านล้านแล้วสร้าง GDP ได้น้อยกว่าหมื่นบริษัท แต่เป็นนายจ้าง ของคนไทยกว่า13ล้านคนเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้น ถ้า SME ไม่ยั่งยืน นะครับถ้า SME แข่งขันไม่ได้ มันก็วนกลับมาตรงที่ว่าไม่แปลกใจใช่ไหมว่าคนไทยเนี่ย มีรายได้ไม่พอรายจ่าย แล้วก็ต้องเป็นหนี้ขึ้นมาเรื่อยๆ อันนี้แหละครับเป็นความไม่ยั่งยืนระดับชาติเลยว่าเราจะปล่อยให้กลไกของเศรษฐกิจไทยเนี่ยเป็นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆเนี่ยได้หรือ วันนี้ผมอาจจะแตะเรื่องสิ่งแวดล้อมน้อยนิดหนึ่งเพราะว่าเราพูดกันไปเยอะละวันนี้อยากจะแตะเรื่องความยั่งยืนทางธุรกิจนะครับว่า เราคงไม่มีเงินที่จะมาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมถ้าปากท้องยังไม่รอดถ้าธุรกิจยังไปไม่ได้นะครับ ยุ่งเหยิงนิดนึงภาพนี้นะครับแต่ก็เป็นการ confirm ภาพเดิมๆเรื่องการลงทุนของประเทศไทยเนี่ยตั้งแต่งบประมาณของรัฐบาลลงมาหรืองบประมาณเอกชนเนี่ยโดยเฉพาะงบประมาณของรัฐบาลเนี่ย เราก็ยังลงไปในเรื่องของโครงสร้างเดิมๆ ถนน นะครับเราหมดเงินกับตรงนั้นเยอะไม่ใช่ไม่จำเป็นนะครับแต่ก็ต้องถามว่าบริบทของโลกที่เปลี่ยนไปเนี่ย การลงทุนของภาครัฐต้องเปลี่ยนไหมการลงทุนของเอกชนต้องเปลี่ยนไหมโดยเฉพาะเรื่องของ R&D เนี่ยที่น้อยมากนะครับถ้าดูภาพทางนี้นะครับ R&D ของไทยเนี่ยอยู่แค่ประมาณ 1% ของ GDP ต่ำเตี้ยสุดเลย เพราะฉะนั้นไม่แปลกใจว่าภาพก่อนหน้านี้ที่ผมโชว์ว่าธุรกิจของไทยเนี่ย low growth low margin เพราะเราไม่มีของใหม่ๆมาขายเรายังขายทักษะเดิม เรายังขายแรงงานแบบเดิมบริการแบบเดิมและคนเราแก่ลงและเป็นหนี้มากขึ้น ถามว่าเมื่อบริบทของโลกเปลี่ยนเนี่ย ถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนตรงนี้เนี่ยแล้วความยั่งยืนจะมาได้อย่างไรนะครับ ส่วนภาพทางซีกนี้นะครับ อันนี้ก็ทางแบงก์ชาติได้ step in เข้ามาละ ก็คือเรื่องของหนี้ภาคประชาชน จะเห็นได้ว่า สีฟ้าอ่อนนะครับที่เรียกว่าเขียนว่า P loan credit card นั่นคือ personal loan เนี่ย มันเป็นสัดส่วนที่มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ แต่เดิมเองเนี่ยแบงก์เองก็ไม่ได้ร่วม ตรงนั้นเยอะมากนักนะครับ แต่ด้วยการที่ประเทศไม่ค่อยจะเติบโต นะครับทาง ธุรกิจขนาดใหญ่ก็สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้ด้วยตัวเองไปออกหุ้นกู้ต่างๆ นานาเนี่ย ส่วน non bank ก็เกิดขึ้นมากมาย และการเติบโตก็คือการให้สินเชื่อเพื่อการบริโภค หลังๆแบงก์ก็กระโดดเข้ามาทำตรงนี้ด้วยก็คือสินเชื่อเรื่องการบริโภค ถึงจุดที่ต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะ แล้ว เราจะไปต่อแบบนี้ได้จริง ๆ หรือนะครับ คือคนไทยแก่ลงเรื่อยๆ แต่ยังเป็นหนี้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วทำไมแบงก์ไม่ไปปล่อย SME ล่ะ นะครับ ภาพตรงกลางเห็นไหมครับ NPL เพียบเลย แล้วก็เห็นผลประกอบการ quarter 2ของแบงก์ที่ออกมาดูเหมือนดีนะครับ แต่ก็สังเกตได้ว่าต้นทุนความเสี่ยงขึ้นมากันแทบทุกแบงก์เลย เพราะว่าพอเศรษฐกิจเริ่มเปราะบางปุ๊บเนี่ยอาการก็จะออกที่ NPL ของแบงก์ NPL ของ SME NPL ของภาคครัวเรือน แล้วเราจะทำยังไงล่ะ นะครับ ลองมาดูภาพนี้ ถ้าใครได้ฟังสิ่งที่ผมแชร์แนวคิดไว้เมื่อ รอบก่อนหน้า ซึ่งได้แตะบางๆ ก็คือรูปแบบธุรกิจที่เรียกว่าดอกไม้กับแมลงนะครับ คือผมคิดว่าเราต้องมาช่วยกันคิดใหม่ทำใหม่แล้วล่ะว่า ธุรกิจใหญ่กับธุรกิจเล็กเนี่ย หรือเล็กกว่าเราจะอยู่ร่วมกันที่เรียกว่า coexist ยังไง ในรูปแบบของดอกไม้กับแมลง ไม่ใช่ ธุรกิจรายใหญ่ก็โตไป โตไปโดยทำให้ธุรกิจเล็กเนี่ยอยู่ไม่ได้ เพราะอย่าลืมนะครับว่าลูกค้าของคุณก็คือลูกจ้างของธุรกิจเล็ก ๆ เหล่านั้น ถ้า ลูกจ้างเหล่านั้นอยู่ไม่ได้ เพราะว่านายจ้างเขาอยู่ไม่ได้ ก็ไม่มีใครมาซื้อของของรายใหญ่เหมือนกันนะครับเพราะภาพนี้คือภาพที่ฉายซ้ำอีกครั้งหนึ่งก็คือ ธุรกิจใหญ่ 14,000 รายเนี่ยจ้างคนอยู่ 5 ล้านคนนะครับมีรายได้เกือบ 40 ล้านล้าน ในขณะที่ธุรกิจอีก 3 ล้านกว่ารายเนี่ยจ้างคนอยู่ 13 ล้านคน มีรายได้แค่1ใน4นะครับ แล้วคนเหล่านั้นนั่นแหละก็คือเอาเงินมาจับจ่ายในแต่ละปี ดังนั้นแล้วถ้าตรงกลางหายไป ตรง ธุรกิจขนาดใหญ่ก็ไปด้วยนะครับ คราวนี้เรามาคุยกันเนี่ยเรื่องยั่งยืนเนี่ยเราคุยกันเยอะเรื่องของ Green Loan นะครับ Blue Loan Blue Bond เงินกู้เพื่อสิ่งแวดล้อมต่างๆนานาเป็นสิ่งที่จำเป็นเป็นเทรนด์ที่ดี แต่คำถามคือ มันพอแล้วไหม ที่จะทำให้ก่อให้เกิดความยั่งยืนนะครับการตื่นตัวเหล่านี้เป็นสิ่งที่ดีมันเป็นการตื่นตัวระดับโลกแต่ก็มาคู่กับสิ่งที่เมื่อเช้าท่านรองได้แตะไปก็คือเรื่องของ Green Wash Hype นะครับต่างๆนานาซึ่งเราต้องระวังตรงนี้ให้มากว่าไอ้สิ่งที่เราทำเนี่ยมันเพื่อภาพลักษณ์หรือมันสร้างผลกระทบที่ก่อให้เกิดความยั่งยืนจริงๆนะครับ หน้านี้ขออนุญาตไปเร็วๆนะครับหลายท่านได้แตะแล้วว่าต่อให้ท่าน ไม่ไปยุ่งกับเรื่องความยั่งยืนเรื่องความยั่งยืนจะมายุ่งกับท่าน เราเห็นแล้วเรื่องของ IUU นะครับที่ปวดหัวกันเยอะแยะเรื่องประมงกว่าจะแก้มาได้ เรื่องอุตสาหกรรมการบินเดี๋ยวมาอีกนะครับเรื่องของการปล่อยคาร์บอนอุตสาหกรรมการบินนะครับการบินไทยเพิ่งฟื้นเดี๋ยวเรื่องใหม่โจทย์ใหม่มาอีกแล้ว เรื่องของ non tariff barrier ผ่านเรื่องของคาร์บอนของยุโรปซึ่งเมื่อเช้าท่านรองได้แตะไปนะครับเรื่องการขนส่งทางเรือก็จะมีล่าสุดก็มีเรื่องของยางกับปาล์มนะครับที่บอกว่าถ้ารัฐบาลไม่สามารถ certify ได้ว่าที่ดินนี้บุกป่ามาหรือเปล่าก็จะกระทบต่อ การส่งออกปาล์มยางของเราขึ้นมาอีก สิ่งที่อยากจะแชร์วันนี้ครับว่ากรอบอันนี้เป็นแชร์อยากแชร์เรื่องความเชื่อว่า ESG ที่พวกเราที่ TTB เชื่อเนี่ยเริ่มจากตัว B ก่อนที่จะมา ESG คือทำอย่างไรให้ มันมีความยั่งยืนทางธุรกิจ และไม่ใช่ธุรกิจของตัวเราคนเดียวแต่เป็นธุรกิจของเราที่เชื่อมกับลูกค้าคู่ค้าและสังคมนะครับที่เรียกว่าเป็น in process ESG คือมันเริ่มจากการทำธุรกิจอย่างไรให้ยั่งยืน ผมอาจจะพูดแบบ ประชดนิดๆนะครับถ้าผมทำบ่อนเป็นมาเฟียแล้วผมปลูกป่าเนี่ย ถามว่าไอ้นั่นมันยั่งยืนไหมเนี่ย เพราะว่าถ้าตัวธุรกิจเองเนี่ยมันไม่สร้างความยั่งยืนต่อให้คุณไปทำ ESG อย่างไรมันก็ไม่นำไปสู่ความยั่งยืน เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความยั่งยืนต้องเริ่มจาก ตัวธุรกิจของคุณเองว่าตัวธุรกิจของคุณเองเนี่ยนำไปสู่ความยั่งยืนหรือไม่ และความยั่งยืนเนี่ยถูกกำหนดโดยตัว E ตัว S ตัว G หรือ SDG ก็แล้วแต่นะครับ จากจุดที่ วันนั้น นะครับสองแบงค์รวมกัน ก็มีการตั้งโจทย์กันในระดับบอร์ดว่า ถ้าแบงก์ใหญ่ขึ้นแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรล่ะ เราบอกว่าเราอยากที่จะให้ลูกค้าของเราดีขึ้นที่เรียกว่า financial well-being นะครับ เราอยากเห็นธุรกิจของเรามีความยั่งยืนเพราะเราเป็นแบงก์ขนาดเล็ก2แบงก์รวมกันขึ้นมาก็ไม่ได้ใหญ่กว่าพี่ใหญ่อีก5แบงก์เท่าไหร่หรอกนะครับก็ยังเล็กกว่าด้วยซ้ำเลยนะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราน่าจะสร้างรูปแบบทางธุรกิจที่แตกต่าง ในมิติของลูกค้าใหม่ นะครับ จากตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยหยิบ3กลุ่มขึ้นมาว่าจะทำยังไงให้มนุษย์เงินเดือน นะครับ มีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้น ทำยังไงให้คนที่มีรถยนต์อยู่เนี่ยเพราะว่าเรามี market share รถยนต์เนี่ยติดอันดับต้นๆนะครับมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นคนมีบ้านมีชีวิตทางการเงินที่ดีขึ้นเราเริ่มจากจุดตรงนี้ก่อนเพราะว่าเรามี market share ใน3เรื่องนี้ ค่อนข้างเยอะเมื่อเทียบกับแชร์ของเงินฝากของเราเองนะครับ จากตรงนั้นเราก็ตั้งโจทย์ว่าเราอยากเห็นคนไทยเนี่ย ฉลาดออมฉลาดใช้รู้ว่าจะทำยังไงที่จะใช้เงินและมีเงินเก็บนะครับ รู้ว่ากู้เงินยังไงให้กู้แล้วเนี่ย มีวันหมดหนี้ รู้ว่าจะต้องออมยังไงเพื่อให้อนาคตเมื่อเลิกทำงาน retire แล้วเนี่ยสามารถอยู่ได้ และท้ายสุดก็คือระหว่างนั้นเนี่ยมีความคุ้มครองที่อุ่นใจนะครับก็คือเมื่อเกิดเหตุไม่คาดฝันในชีวิตเนี่ยเขาไม่ร่วงลงมาเลย จากตรงนั้นเราก็เลย define ว่างั้นเราอยากที่จะออกผลิตภัณฑ์ทางการเงินที่ทำให้ลูกค้าเข้าใจได้ ง่ายๆเช่น เงินฝากไม่ต้องซื้อประกันก็แถมประกันอุบัติเหตุไปเลย เพราะฉะนั้นมนุษย์เงินเดือนทุกคนที่ใช้บัญชีเงินฝากของเราได้ประกันแถมไปเลยนะครับ ถ้าทิ้งเงินไว้ก็เป็นการสอนให้คนเนี่ยทิ้งเงินไว้ในบัญชีอย่างน้อย 5,000 บาท และรางวัลก็คือถ้าทิ้งเงินไว้ในบัญชีอย่างน้อย 5,000 บาทเอาประกันฟรีไปเลยนะครับ มีการทำเรื่องรวบหนี้เพื่อชวนว่าเฮ้ย คุณได้ดูไหมเนี่ยว่าดอกเบี้ยเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยคุณจ่ายเท่าไหร่ แล้วเมื่อไหร่เงินต้นคุณจะลดล่ะ ถ้าเอาหนี้เนี่ยมารวบไว้ที่บ้านหรือที่รถ หนี้คอน sumer ทั้งหลายหนี้เพื่อการจับจ่ายใช้สอยทั้งหลายที่จ่ายดอกเบี้ยอยู่ 20-30% เนี่ยถ้าลดลงมาได้เนี่ยภาระคุณลดลงมหาศาลเลยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ดึงเอาเข้ามาอยู่ใน เครื่องมือ ก็คือ Mobile Banking เราไม่ต้องการให้ Mobile Banking เนี่ยเป็นแค่เอาไว้โอนจ่ายแต่เราอยากให้เป็นเครื่องมือที่เขาสามารถมาทำให้ชีวิตทางการเงินเขาดีขึ้น แล้วมันยั่งยืนสำหรับเราเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเอาคน1ต่อ1เนี่ยวิ่งไปหาลูกค้านะครับการเอา digital tools เข้ามาเนี่ยทำให้ต้นทุนในการทำสิ่งนี้เนี่ยลดลงมีความเป็นไปได้มากขึ้น ครับ ส่วนลูกค้าธุรกิจก็เช่นเดียวกัน สิ่งที่เราบอกว่าดอกไม้กับแมลงนะครับ ยกตัวอย่าง เรามีลูกค้าเยอะมากก็คือเต็นท์รถมือสอง ถามว่าเต็นท์รถมือสองเนี่ยจะอยู่รอดยังไงถ้า มี เรียกว่า tech เข้ามานะครับ รูปแบบธุรกิจเปลี่ยนเต็นท์รถเหล่านี้จะไปทำแพลตฟอร์มขายรถเนี่ยยากมาก เราก็เลยทำแพลตฟอร์มขึ้นมาที่เรียกว่ารถโดนใจเพื่อดึงเต็นท์รถขึ้นมาแล้ววาง process ให้เขาว่า เพื่อให้เกิดความมั่นใจ ควรจะมีการ certify ว่ารถอันนี้ได้คุณภาพนะครับ ลูกค้าก็ win เพราะว่าได้รถซึ่งมีคุณภาพเต็นท์รถก็ win เพราะว่าสามารถขึ้นมาอยู่บนดิจิทัลแพลตฟอร์มแบงก์เองก็ win เพราะสามารถที่จะคัดระหว่างเต็นท์ที่ดีและลูกค้าที่ดีนะครับ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่เราทำเพราะเราเชื่อว่า รูปแบบธุรกิจที่เป็นดอกไม้กับแมลงก็คือธุรกิจใหญ่อย่างแบงก์อยู่ได้ธุรกิจ SME อยู่ได้การให้องค์ความรู้กับ SME โดยเฉพาะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมสำคัญมากเพราะอย่างที่ผมบอกเราไม่ไปยุ่งกับเขาเขาก็จะมายุ่งกับเรา ซึ่งผมไม่ห่วงครับว่าบริษัทใหญ่ๆจะปรับตัวเข้ากับเรื่องนี้ได้เพราะว่าเรามีทรัพยากรเรามีความรู้ สิ่งที่กังวลก็คือบริษัทขนาดเล็กๆเนี่ยที่ไม่ทราบว่าภัยอะไรจะมาเยือน ไม่ทราบว่าสิ่งที่เขาทำอยู่เนี่ยตื่นเช้าพรุ่งนี้มีกติกาใหม่ๆเกิดขึ้นที่ทำให้เขาไม่สามารถจะแข่งขัน ต่อไปอีกได้และล้มหายตายจากไปเลยเนี่ยบทบาทขององค์กรใหญ่หรือแบงค์เนี่ยมีหน้าที่ที่จะทำอะไรตรงนี้ให้นะครับ แน่นอนนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยถ้าดูเรื่องของ Net Zero อยากจะชวนดูภาพนี้สีฟ้าเตี้ยๆนะครับอันนี้คือแบงค์ แล้วก็เป็นคาร์บอนที่เราสร้างขึ้นมาภายใต้ scope 1 และ 2 ผมต้องใช้คำว่า เหมือนมดหายใจนะครับ ก็คือคาร์บอนที่ออกมาจากมดตัวนี้มันน้อยมาก การที่แบงค์สามารถ achieve net zero ได้เนี่ย ไม่สร้างการเปลี่ยนแปลงอะไรให้กับโลกใบนี้เลย เพราะมันคือลมหายใจมดนะครับแต่มดตัวนี้เนี่ยสามารถแบกของหนักกว่าตัวเองได้เพราะว่าเราคือต้นทางของการไป ขับเคลื่อนธุรกิจต่างๆซึ่งสร้างคาร์บอนจำนวนมาก เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่แบงก์ควรทำไม่ใช่มุ่งตัวเองเป็น net zero แต่สิ่งที่แบงก์ควรทำคือจะทำอย่างไรที่จะ empower ธุรกิจทั้งหลายที่วันนี้สร้างคาร์บอนเนี่ยให้เข้าสู่ net zero นะครับ ดังนั้นแล้วเนี่ยมันก็ออกมาในรูปแบบของผลิตภัณฑ์ทางการเงิน ที่ไปช่วย empower ให้ธุรกิจทั้งหลายเนี่ยสามารถจะปรับเปลี่ยนตัวเองเข้าไปสู่ net zero หรืออย่างน้อยลดการสร้างคาร์บอนของตัวเองลงมานะครับ เรื่องของธุรกิจก็คือการให้ความรู้นะครับ เจ้าหน้าที่ที่เรียกว่า RM หรือ Relationship Manager เนี่ยผู้ดูแลความสัมพันธ์เนี่ยไม่ควรที่จะทำได้แค่ปล่อยสินเชื่อ แต่สามารถให้ความรู้ความเข้าใจนะครับ เรื่องของ ESG ว่าภัยอะไรจะมาเยือนเขา ถ้าเขาไม่ปรับปรุงนะครับ ต่อมาเรื่องของสังคมนะครับ เรื่องนี้เป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญมาก ๆ เพราะว่าเราเชื่อว่านะครับ แบงค์เนี่ยไม่ใช่แค่ต้องการ license จากธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อจะ operate แต่มันมี license ที่สำคัญกว่านั้นคือ social license to operate ถ้าประชาชนผู้ฝากเงินไม่เชื่อมั่นในแบงค์ลูกค้าไม่เชื่อมั่นในแบงค์ไม่รู้สึกว่าแบงค์เนี่ยทำสิ่งที่ถูกต้อง รู้สึกว่าแบงค์เนี่ยขูดรีดเขาอย่างเดียวเนี่ยเมื่อเราสูญเสีย social license to operate เนี่ยผมว่าแบงค์อยู่ลำบากแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นอีกแกนหนึ่งที่เราทำเพื่อให้ได้รับ social license to operate และที่มีประโยชน์มากคือสิ่งอันนี้เราไม่ได้ทำโดยมีหน่วยงานใดหน่วยงานหนึ่งมาทำแต่เราอยากให้มันเป็นงานของทุกคนในองค์กร รวมถึงกลุ่มที่สำคัญมากที่เรียกว่า talent ขององค์กรนะครับ โครงการเพื่อสังคมต่างๆเนี่ยถูก originate ถูกสร้างขึ้นโดย talent เรียกว่าเป็น bottom up นะครับเขาจะมีโอกาสที่เข้าไปเลือกมูลนิธิเลือกชุมชนต่างๆ และหยิบโครงการเหล่านี้ขึ้นมาชวนแบงค์ทำนะครับ เพราะมันจะกลับขากันเลย เราเป็นคนมอบแนวทาง แล้วก็ให้ทุกคนทำขึ้นมา โครงการหนึ่งที่เรารู้สึกภูมิใจ แล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆ ก็คือตอนช่วงที่เกิดพร้อมเพย์แล้วก็มีเรื่องของใช้ QR ทำ e-donation เนี่ยเราก็มองเห็นปัญหาของมูลนิธินะครับการกุศลที่ต้องเก็บใบเสร็จออกใบเสร็จ พอเดี๋ยวช่วงเดือนมีนามาละ เราก็ไปขอใบเสร็จนะครับที่ทำหาย มูลนิธินี่มีทรัพยากรน้อยอยู่แล้ว สิ่งที่เราทำก็คือเราทำแพลตฟอร์ม ให้มูลนิธิเหล่านี้สามารถขึ้นมาใช้ แล้วเราช่วยเรื่องการตลาด สอนเรื่องการทำการตลาด สอนเรื่องการทำยังไงให้ปรับปรุงกระบวนการหลังบ้าน ให้เขาเอาทรัพยากรอันน้อยนิดเนี่ยไปทำงานทางสังคมดีกว่า ที่ต้องมาทำงานบัญชีทำงานออกใบเสร็จหลังบ้านนะครับ ซึ่งก็ทำให้มูลนิธิเนี่ยเกือบ 300 รายเนี่ยขึ้นมาใช้ตรงนี้นะครับ โดยเฉพาะช่วงโควิดที่มูลนิธิยากลำบากมากเนี่ยก็มีแพลตฟอร์มนี้ที่สามารถช่วยระดมเงินให้มูลนิธิเนี่ยสามารถที่จะทำโครงการในช่วงโควิดได้นะครับ อันนี้คือโครงการที่ผมเรียนไปเราตั้งชื่อว่าโครงการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าแต่เดิมเนี่ย สีของแบงก์ ทหารไทยนะวันนั้นเป็นสีฟ้าก็คือไฟของคน TMB นะครับ อันนี้ก็คือโครงการที่ให้ talent ในองค์กรเนี่ยมาช่วยกันทำแล้วก็มีชุมชน ดึงเข้ามาเป็นส่วนร่วม สร้างศูนย์การเรียนรู้ไปแล้วประมาณ 5 แห่งนะครับ ให้น้องๆที่อยู่ในเรียกว่าชุมชนที่เรียกว่าใกล้เคียงกับคำที่เรียกว่าสลัมครับ ไม่มีโอกาสที่จะไปเรียนดนตรีเรียนทำมาหาเรียนอะไรต่ออะไรเนี่ยมาเรียนฟรีที่ศูนย์การเรียนรู้เหล่านี้ และ volunteer จำนวนหนึ่งก็คือพนักงานของแบงก์เองนี่แหละนะครับ ท้ายสุดตัวสุดท้ายอันนี้สำคัญมากคือตัว G คือ governance นะครับ ซึ่ง governance เนี่ยอย่างที่หลายท่านกล่าวไปแล้วก็คือต้อง top down จากการมีคณะกรรมการที่มีความหลากหลายทางทักษะที่เรียกว่า skill matrix มีความหลากหลายทาง background นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยมากำหนดนโยบายที่ถูกต้อง และฝ่ายจัดการนำนโยบายนี้ไปปฏิบัติให้เป็นจริง ซึ่งอยากจะสรุปด้วยภาพนี้นะครับว่า ความยั่งยืนเนี่ยคงไม่ใช่ทำเพื่อ ไปล่ารางวัลนะครับ ความยั่งยืนต้องวัดผลได้จริง ในทุกมิตินะครับ และผมอยากที่จะให้จุดมุ่งหมายของการทำเรื่อง ESG คือการ ไล่ล่าการสร้างความเปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่ใช่การไล่ล่ารางวัล แน่นอนรางวัลที่ได้รับมาคือความภูมิใจ แต่ว่าความภูมิใจที่มากที่สุดคือเราสามารถที่จะ empower ลูกค้า คู่ค้าและสังคม ให้มาไล่ล่าร่วมกันกับเราในการสร้างความยั่งยืนให้กับโลกใบนี้ครับ ขอบคุณครับ